สวัสดีค่ะ แอมค่ะ ประธานทีมคอสเพลย์โรงเรียนสุรนารีปี 57 นะคะ วันนี้เราอยู่ในงานคอสเพลย์ค่ะร่วมกับมูลนิธิศุภนิมิตค่ะ 40 ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันเลยนะคะ คอสมากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกค่ะที่ออกงาน
เป็นไงคะ รู้สึกยังไงกับงานวันนี้คะ
ก็รู้สึกสิ่งที่มาครั้งแรกก็คือตามหาว่า layer อยู่ไหน
<laughs> ตกใจไหมคะ หางานหาเวทีไม่เจอ
มันคือเดินเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ถามพนักงานเลยก็เลย
อ๋อค่ะ งั้นขอวันนี้ขอสามคำให้ตัวเองในวันนี้ค่ะ
แต่งหน้านาน
ค่ะ
ค่ะวันนี้คอสเป็นอิโตกิโอโตยะนะคะ จากอุตาโนพรินนะคะ
พี่คะ
รีวาย Attack on Titan ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกดูคนเยอะดี น่าตื่นเต้น ก็มีเพื่อนเยอะได้แชร์ประสบการณ์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ชอบสิ่งเดียวกัน
ค่ะ ขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
ฉันหล่อมาก ร้อน66
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรกันบ้างคะ
ก็เป็นมารีจากคาเรโร่ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
original เหรอคะ
ไม่ใช่นะคะใส่เป็นแต่งงั้นละค่ะ
ค่ะ แล้วออกงานมากี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้คอสเป็นใครมาจากเรื่องอะไรคะ
คอสอิจิโนเสะโทบิยะจากอุตาโนะปิสมะ
อ๋อ ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยอะค่ะ
ค่ะ ขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
อะไรนะคะ
ขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
สามคำ คำที่ได้คิด คือ ทีนี้คิดไม่ออกอะ สามคำเหรอแต่ว่า โคขี้หล่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นใครจากเรื่องอะไรคะ
คอสเป็นอาซึเนะมิคุจากโวคารอยค่ะ
เป็นฮาซึเนะมิคุโอะจากโวคารอยค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ก็คนเยอะดี คนเด็กคอสก็เยอะด้วยอะ
ค่ะ คนเยอะ
ค่ะ ขอสามคำให้ตัวเองในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ดูดีอะ
สามคำให้ตัวเองในวันนี้ค่ะ
จะไหวไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จากตัวอะไรจากเรื่องอะไรคะ
คอสยูกิคาเซจากคันไตคอลเลกจ้า
ค่ะ รู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ก็คนเยอะดี layer ใหม่ๆเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วขอสามคำให้ตัวเองวันนี้ค่ะ
มัน fail มาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้คอสเป็นอะไรจากอะไรคะ
ก็เขาเป็นไปรษณีย์ครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับเป็นงานครั้งที่สอง
อ๋อค่ะ แล้วขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
รับนะ
ค่ะขอจากเรื่องอะไรคะ
คอสเป็นเกลจากเรื่องเซบัสจากเรื่อง แบทบัตเลอร์ครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นนะฝึกมาหลายวันเลยก็งานนี้ก็จะรอเวลาหลายวันมากครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ แล้วขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
ชอบเกลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ วันนี้คอสเป็นอะไรจากเรื่องอะไรคะ
คอสเจนจากผัก
ค่ะ
เขาเป็นอาร์มินครับ Attack on Titan ครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกดีอะครับ layer มาเยอะดี
วันนี้มีขู่เยอะมากเลยฮะ
ค่ะค่ะ แล้วขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
เทะมาก
หายมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คอสเป็นอะไรจากเรื่องอะไรคะ
คอสเป็น เรนโวคารอยครับจากเพลง Secret Police ครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้บ้างคะ
รู้สึกว่าหนาแน่น
ค่ะ ขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
คนเยอะโคตร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คอสเป็นอะไรจากเรื่องอะไรคะ
อ๋อคอสเป็นโนโรจิมารุค่ะ จากเรื่องนารุโตะ
ค่ะ
คอสเป็นอิจิโกะจากเรื่องบลีช
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศงานวันนี้บ้างคะ
ก็สนุกดี <laughs> แต่งหน้านานมาก
โอ้คือคืนแต่งคือคืนมาก
คนเยอะดี
เป็นไงคะ แต่งหน้าเหนื่อยไหมคะ
โคตรเหนื่อยอะ
มีแต่งให้
คุ้มไหมคะ กับวันนี้แบบแต่งอลังการที่สุดในงานเลยค่ะ
ถามว่าอลังการสุดแล้วอลังการสุดนะ
ไม่มีใครสู้ได้แล้วค่ะโอ้โหวันนี้สุดยอดมากค่ะ
เออ
ค่ะ
ถามว่าอะไรดี
สามคำให้ตัวเองในวันนี้หน่อยค่ะ
อะไรนะมันเลอะมากค่ะ
สุดยอดมาก
ค่ะขอบคุณค่ะอะไรคะ
คอนโอกาสจากวงคารอยค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศงานวันนี้บ้างคะ
ก็คือครั้งนี้ค่ะคนมาเยอะมาก
ค่ะขอสามคำให้ตัวเองวันนี้หน่อยค่ะ
เอาไงดี สนุกดีแล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี้ก็ขอจบรายการเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ